วิโรจน์แฉอีกตรวจรถทิพย์แหล่งรีดไถประชาชน ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านบาท เอื้อประโยชน์ขบวนการขโมยรถ กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตค่ะเมื่อวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล แฉตรวจสภาพรถยนต์ทิพย์จังหวัดสกลนคร ทำมานานกว่า สิบ ปี ช่างตรวจสภาพเป็นเจ้าหน้าที่รัฐร่ำรวยผิดปกติ จี้อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเร่งสอบสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศรออกมาโพสต์แฉว่ามีช่างตรวจสภาพรถและเจ้าหน้าที่ทะเบียนกรมขนส่งทางบก ตรวจรถทิพย์จ่ายหลักพันใบเสร็จหลักร้อย ส่วนเกินปีละ สองพัน ล้าน เข้าข่ายหรือไม่ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา นายวิโรจน์ระบุว่าตนเองรับหนังสือร้องเรียนจากกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากขบวนการตรวจสภาพรถทิพย์จังหวัดสกลนคร นอกจากเป็นการเอาเปรียบประชาชนแล้ว วิโรจน์ยังระบุว่าสิ่งที่น่ากลัวคือรถสวมทะเบียน รถจดประกอบ และรถที่ไปซื้อซากที่เกิดอุบัติเหตุ แล้วเอาเลขคัสซีไปสวมรอยกับรถที่โจรกรรมมา ตามระเบียบการซื้อรถมือสองต้องมีการตรวจสภาพเหมือนกัน แล้วมีระเบียบที่ให้ทางเจ้าหน้าที่หรือช่างตรวจสภาพมาตรวจนอกสถานที่ได้ แต่ข้อเท็จจริงที่สอบถามมาเบื้องต้น คือไม่ได้มาตรวจจริงเอาเอกสารพร้อมผลประโยชน์บางอย่าง แล้วให้เซ็นชื่อ เหมือนกับตรวจแล้ว เรียกว่าตรวจทิพย์ ขณะที่อีกด้านหนึ่งทีมข่าวโมโนทเวนตี้ไนน์ลงพื้นที่พูดคุยกับนายอานนท์ลิ้มสุวรรณ นายกสมาคมตรวจสภาพรถเอกชนไทย ยืนยันว่าตรอ.ไม่มีการตรวจทิพย์อย่างเด็ดขาด นายอานนท์ยอมรับว่าการตรวจรถทิพย์มีจริงแต่ไม่ใช่ตรอ.ส่วนกรณีค่าตรวจแพงหรือไม่นั้น นายอานนท์ระบุว่าตรอ.ไม่ได้ปรับขึ้นค่าตรวจเช็คสภาพรถยนต์มาแล้ว ยี่สิบ กว่าปี โดยอัตราบริการเริ่มตั้งแต่ หกสิบถึงสามร้อย บาท
ครับ ในเรื่องตรวจทิพย์หรือไม่นั้นผมขึ้นผมเชื่อว่ามันขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่บางท่าน นะครับแล้วก็มันเป็นการสมรู้ร่วมคิดกันกับบริษัทด้วยหรือเปล่า ที่พยายามจะหาทางสะดวก ครับหาทางสะดวกเพื่อที่จะตัดปัญหาหรือลดลัดขั้นตอนต่างๆแล้วก็ไปตกลงราคากันเองซึ่งอันนี้มันก็ต้องว่าเป็นรายบุคคลรายเคสไป
ยังคงต้องติดตามว่าเรื่องนี้จะมีการขยายผลสืบสวนอย่างไร ล่าสุดนายวิรุธวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบก เซ็นคำสั่งย้ายข้าราชการ ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบ ราย โดยมีรายชื่อเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดสกลนคร จำนวน ห้า ราย